นะครับผม โอ้โห big win ครับมาดิสวยครับคนดู สวยจัดอะ mega win นะครับผมคนดูมา โอ้โหซุปเปอร์ไปเลยนะครับผมคนดู bet 50นะครับผม 1,800 บาทนะครับผมดู คูณ19ไปแล้วนะโอ้โหโบ๊ะบะอีกแล้วก็ดู เว้ย เวอร์จัดนะครับผมมาดูมาดิ super mega win ครับผมท่านผู้ชม สวยๆเลยนะครับ 1,575 บาทนะครับเจมา5แถวนะครับผม โอเคปิด
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมชินจังจอมแก่นนั่นเองนะครับผมมาดูนะฮะก็มาดูนะครับผมว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับผม มา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกัน วันนี้ชินจังจะจ่ายหรือเปล่านะครับผมมาดูเจ้าหนูชินจังนะฮะ scatter ยังไงครับผม โอ้ยเอาดีๆคนดูมันต้องมากี่ตัวเนี่ย เว้ย5ตัวหรอมันต้องมา5ตัวหรอ โอ้โหยังไงเนี่ยครับผม สวยดีคนดู มา12ฟรีนะครับผมสำหรับฟรีเกม นะครับผมถือว่ามาเร็วมากเลยนะครับผม โอ้โห big win ครับมาดิสวยครับคนดู สวยจัดอะ mega win นะครับผมคนดูมา โอ้โหซุปเปอร์ไปเลยนะครับผมคนดู bet 50นะครับผม 1,800 บาทนะครับผมดู คูณ19ไปแล้วนะโอ้โหโบ๊ะบะอีกแล้วก็ดู เว้ย เวอร์จัดนะครับผมมาดูมาดิ super mega win ครับผมท่านผู้ชม สวยๆเลยนะครับ 1,575 บาทนะครับเจมา5แถวนะครับผม โอเคปิดท้ายรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะครับผมท่านผู้ชม504 บาท นะครับผมก็ได้กำไรอยู่นะครับผมสำหรับฟรีเกมนะครับผม 4,074 บาทนะครับผมถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมท่านผู้ชม ไปกันต่อเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เอายังไงมาอีกหรือเปล่าเพื่อน ขออีกตัวไปเพื่อน ขออีกตัวไปเพื่อน โอ้โห นิดเดียวเท่านั้น5 ตัวนะครับ100ยังไงต่อนะครับผมท่านผู้ชม โอ้วายมาแทนว่ะ scatter ไม่เข้าคนดู ยังไง แล้วยังไง ขออีกสักรอบไป free game ไป สวยๆไป free game ขออีกสักรอบมา มาเถอะมามาเถอะมา scatter ไม่เข้าว่ะคนดู มันจะเข้าบ่อยแล้วนะคนดูแต่ว่าไม่มาสักที ไม่มาสักทีมาไหม รอบนี้ผ่านเฉยเลยคนดู เจ็บใจจัดอะรุ่นเนี้ย โอ้โหจบแล้ววายมาอู้ ถ้ามาอีกช่องหนึ่งนะได้ฟรีเกม12ฟรีอีกเลยคนดู แต่มันไม่เข้านี่ดิประเด็น สวย30ครับ หมดสิทธิ์ครับคนดู เอาแล้วโอ้โห เปลี่ยนเบ็ดดูดิมันจะมาหรือเปล่าดู จบแล้วก็ดู ขาด1ตัวเท่านั้นน่ะมันผ่านไปเฉยเลยก็ดู มีครับช่อง4มีช่อง5มาหรือเปล่า ยากนะที่จะเข้าผมว่ายากนะ โอ้โหขาดช่องที่2นะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมก็ถือว่านะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมชินจัง นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นค่ายอื่นเท่าไหร่หรอกนะครับผมหรือว่าใครอยากให้ผมเล่นค่ายอะไรหรือเกมอะไร ก็คอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็กำไร 1,000 พอนะครับเดี๋ยวมีต่อ EP ต่อไปแล้วกันสำหรับค่ายนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.